สวัสดีค่ะทุกคนพบกับติงลี่กับช่องติงลี่ Channel นะคะสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราติดเพื่อนๆไว้อยู่นะคะว่าเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปที่สวนคัยวะกันนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราพาเพื่อนๆไปที่น้ำตกกะอางกันแล้วใช่ไหมคะนี่ค่ะทุกคนสวนคัยวะเขาก็จะอยู่ก่อนที่จะถึงน้ำตกกะอางนะคะ ก็คือเลี้ยวขวาเข้าไปเลยค่ะ ก็คือว่าจะเข้าไปทางสวนคัยวะก็ได้ หรือว่าที่จะเข้าไปทางน้ำตกกะอางก็ได้นะคะ ก็คือเดินทะลุกันได้หมดนะคะทุกคน และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่น้ำตกกะอางนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศที่น้ำตกกะอางนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามน้ำเพื่อที่จะ ไปสวนคัยวะไปลานกางเต็นท์ทางด้านโน้นกันค่ะ
เดินไปดูจุดกางเต็นท์กันดีกว่าโหนี่วันนี้วันจันทร์นะคะทุกคน ขนาดวันจันทร์น่ะลานกางเต็นท์ยังพรึบพรับขนาดนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นจุดบริการลานกางเต็นท์ของสวนคัยวะนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับน้ำตกกะอางเลยนะคะ ก็จะมีทั้งลานกางเต็นท์นะคะ แล้วก็จะมีบ้านพักด้วยค่ะทุกคนนี่นะคะ แค่50 บาท แล้วก็ซุ้มเป็นซุ้มแบบนี้ก็จะคิด100 บาทนะคะ ก็คงไม่น่าจะจำกัดชั่วโมงหรอกนะคะ นี่ดูวิวด้วยวิวน้ำตกกะอาง มันเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ ทุกคนเพราะนี่ก็เดือนธันวาแล้วนะ น้ำก็เหมือนจะน้อยหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็น จุดบริการห่วงยางนะคะ พี่คะ ถ้าเป็นบริการบ้านพักแบบนี้เขาคิดเท่าไหร่คะ
อันนี้เขาไม่ได้ปล่อยให้เช่าแล้ว
อ้าวเหรอคะ
เพราะว่ามัน ชำรุดแล้วฮะทรุดโทรมมันใช้งานหลายปี
อ๋อ อันนี้ก็คือ
รอการรื้อถอน
ให้บริการกางเต็นท์เฉยๆค่ะ
ใช่ครับ
กางเต็นท์นี่เขาคิดยังไงคะ
ก็กางเต็นท์ที่เป็นรายบุคคลนะครับตัวละ150 บาท
อ๋อ ต่อคนต่อคืนใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับต่อคนต่อคืนรวมน้ำไฟในนั้นพร้อมแล้ว
อ๋อ แล้วห่วงยางนี่คิดยังไงคะพี่
ก็ห่วงละ50 บาทครับผม
อ๋อ เสื้อเหรอคะ
ราคาเดียวกันหมดครับผม
ไม่ได้แบบเสื้อกับห่วงยางนี่แถมกันไม่ใช่
ไม่
<laughs> อ๋อโอเคค่ะ อันนี้คือสวนคัยวะใช่ไหมคะ
ใช่ครับลานกางเต็นท์สวน
อ๋อ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอเดินดูตรงนี้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ครับ
นี่บ้านพักนะคะทุกคน เมื่อก่อนเขาก็เปิดให้เช่านะคะ ให้บริการ แต่ตอนนี้เห็นเมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามันชำรุดนะคะ เขาก็เลย ไม่ให้เช่านะคะ ก็เลยปิดตายไว้แบบนั้น ก็คือรอวันบูรณะใหม่ค่ะ เขาก็ยังไม่เปิดให้เช่าในตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่จะมาสวนคัยวะก็คือ ก็ มากางเต็นท์ได้อย่างเดียวนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันดีกว่านะคะ ห้องน้ำนะคะก็จะอยู่ไม่ไกลจากจุดกางเต็นท์นะคะ ทุกคน ไม่ว่าเราจะมาพักที่นี่นะคะ ที่สวนคัยวะมากางเต็นท์หรือว่าเราจะมาเล่นน้ำเฉยๆที่น้ำตกกะอางนะคะ เราก็สามารถมาใช้บริการห้องน้ำที่นี่ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำธุระส่วนตัวหรือว่าเราจะอาบน้ำนะคะ ก็สามารถทำให้เสร็จภายในห้องเดียวกันได้เลยละค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่มีห้องน้ำเข้านะคะสำหรับผู้มาเล่นน้ำเฉยๆนะคะและที่นี่เขาก็ยังมีห้องน้ำสำหรับผู้พิการด้วยนะคะทุกคน และสำหรับที่สวนคัยวะที่นี่นะคะ ก็จะมีบริการฟรี Wi-Fi นะคะ สามารถประกอบอาหารได้นะคะนำอาหารภายนอกเข้ามาได้นะคะ และสำหรับคอกาแฟนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าที่ลานกางเต็นท์แห่งนี้นะคะ เขาก็จะมีคาเฟ่เล็กๆ นั่นก็คือร้านกาแฟสดไว้คอยบริการอีกด้วยละค่ะสำหรับใครนะคะที่จะมากางเต็นท์ที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมโทรสำรองล่วงหน้าด้วยนะคะ เพราะที่นี่นะคะเขาก็จำกัดแค่ 50 เต็นท์ต่อวันเท่านั้นเองค่ะ และที่นี่นะคะเขาก็ไม่รับกลุ่มปาร์ตี้และสังสรรค์นะคะ ก็คือจะเน้นความสงบแล้วก็ให้เราพักผ่อนมากกว่าค่ะ ก็หลังเวลา 23 นาฬิกานะคะ ทุกกิจกรรมจะต้องจบนะคะ จะต้องไม่มีเสียงดังค่ะ เพื่อที่จะไม่รบกวนคนอื่นเขานั่นเองค่ะ
Where Kay's been playing around birdcage.
Yeah.
Yeah, bikes around.
Okay, and just measure how
Long the diameter.
The diameter.
How round it is.
Alright, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
ด้านหลังนี้ก็จะเป็น น้ำตกจำลองนะคะ ส่วนด้านนี้ด้านขวามือก็จะเป็น ร้านกาแฟสดนะคะ เป็นคาเฟ่เล็กๆค่ะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะคะ คืนละ 150 บาทนะคะ ต่อคนต่อคืนนะคะ บรรยากาศดีนะคะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนมากเลยค่ะทุกคนที่สวนคัยวะจังหวัดนครนายกนะคะ ส่วนใครที่จะมาเที่ยวน้ำตกกะอางนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวได้ฟรีๆเลยนะคะ จอดรถฟรีไม่มีค่าเข้าไม่มีค่าอะไรเลยทั้งนั้นนะคะ ใครอยากจะมาชิลๆหาที่ทานข้าวเล่นน้ำเย็นๆนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ ที่น้ำตกกะอางจังหวัดนครนายก แล้วก็อยู่ติดกับสวนคัยวะตรงนี้เลยค่ะทุกคน สำหรับใครนะคะกำลังมองหาที่พักผ่อนนะคะ ที่บรรยากาศสดชื่นแล้วก็มีน้ำตกเล่นกางเต็นท์ได้ด้วยนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะสวนคัยวะจังหวัดนครนายกค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆกับน้ำตกกะอางนั่นเองนะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะ ติงลี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนนะน่าก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ อย่าทิ้งกันนะ แค่เพียง1 Subscribe นะคะ ก็เป็นกำลังใจดีๆให้กับติงลี่นะคะ เพื่อที่จะทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ชมในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ